นายวัดไข้ด้วยครับนาย นายวัดไข้ด้วยครับ
ห้ารอบหลังจากนั้นนักเรียนส่งไม้ทำสำลีให้คุณครูหรือว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมีหลอดน้ำยาแบบนี้เตรียมเอาไว้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอหลังจากที่เจ้าหน้าที่หยดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะส่งถุงพลาสติกเนี่ยกลับคืนให้เราก็เอาถุงพลาสติกไปส่งให้หลังจากก็นักเรียนไปนั่งที่จุดพักคอยนะคะรอรอฟังผลถ้าคุณครูบอกว่า
นะครับกลับบ้านของเรานะครับจากระยะเวลาที่ผ่านมาร่วมปีที่ไม่เจอหน้าคุณครูวันนี้เป็นวันนะครับสองโดสและวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งร้อยเก้าโรงเรียนจะเปิดภาคเรียนเราเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานเขตทวีวัฒนาเหนือสิ่งอื่นใดหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของดรโชติวันขุนเพชรนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษาคณะผู้บริหารคณะครูอาจารย์ศูนย์หกเจ็ดทวีวัฒนาเป็นฟันเฟืองสำคัญนะครับที่จะส่งมอบความห่วงใยความรักให้กับน้องๆนักศึกษาเราจะก้าวข้ามไปด้วยกันในฐานะนักศึกษาในสังกัดกรุงเทพมหานครเราสร้างความมั่นใจโดยเฉพาะวันนี้เดินทางมาถึงหลังจากที่ หกเจ็ด เดือนนะครับน้องๆไม่มีโอกาสได้พบหน้าคุณจะขอเป็นฟันเฟืองสำคัญที่จะก้าวข้ามไปด้วยกันในฐานะนักเรียนในสังกัดทวีวัฒนาในฐานะสำนักงานเขตทวีวัฒนา
ครูครับ ไม่ครูเนี่ย
หนึ่งทับสอง
หมูทอดไข่ดาวไส้กรอกไข่ดาว
ไส้กรอกไข่ดาวแล้วก็ข้าวผัดอเมริกัน ล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือก่อนแอลกอฮอล์ ผู้ใหญ่ระวังรถนะ
อ่าฮะแล้วยังไงต่อฮะ
อ่าค่ะ แล้วก็จะมีการตรวจเอกสารจากผู้ปกครองเบื้องต้นนะคะ
ครับผม
แล้วก็ไปตามจุดต่างๆ จะมีเส้นทางการตรวจเอกสาร แล้วก็จัดคิวแยกไปตามสายชั้น แล้วก็ตรวจ เอ ที เค เป็นจุดๆ
อ่าฮะ
มหนึ่งมสองและ